สวัสดีครับกลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ แม้ว่าทุกอย่างที่ต้องการนั้นจะดูดี ดูด้วยสายตามนุษย์นั้นแทบจะไม่มีอะไรติเลยนะครับ แต่หากสิ่งนั้นไม่ใช่พระทัยหรือพระประสงค์ของพระเจ้า การฝ่าฝืนดื้อดึงจะไปจะเอานั้นมักสร้างผลเสียมากกว่าความสุขนะครับ พี่น้องครับหลังจากชายทั้ง5คนได้รับคำอวยพรคำแนะนำให้มีความมั่นใจจากปุโรหิตที่บ้านของมีคาแล้ว เขาก็มุ่งหน้าไปต่อนะครับ พระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่18ข้อ7ชาย5คนไปถึงเมืองลาอิช เห็นประชาชนในเมืองนั้นอยู่อย่างสบายตามวิสัยคนไซดอน คืออย่างสงบสุขไร้กังวล ไม่ขาดแคลนอะไรในดินแดนนี้ และมีทรัพย์สมบัติ ประชาชนนั้นอยู่ห่างไกลจากคนไซดอน อีกทั้งไม่คบค้าคนอื่นเลย เมืองลาอิชเป็นเมืองขึ้นของไซดอน พี่น้องครับไซดอนเป็นเมืองที่มีอำนาจทางการค้ามากกว่าทางการทหารนะครับ เมืองลาอิชอยู่ไกลจากไซดอน เมืองนี้จึงไม่รับการคุ้มครองทางการทหารจากไซดอน พวกเขาไม่มีศัตรู พวกเขาไม่มีการป้องกันเตรียมตัวที่จะปกป้องเมืองของเขานะครับ พระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่18ข้อ8 เมื่อคนทั้ง5กลับมาถึงญาติพี่น้องที่เมืองโสราและเมืองเอสทาโอ ญาติพี่น้องจึงถามพวกเขาว่าเจ้าพบอะไรบ้าง พี่น้องครับที่เมืองโสราและเมืองเอสทาโอ เมืองนี้คือดินแดนที่พระเจ้ามอบให้คนเผ่าดาน แต่เขายึดครองไม่สำเร็จ พี่น้องครับด้วยเหตุผลแบบมนุษย์ พวกเขาคิดว่าสิ่งที่เขาเห็นดีกว่าสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ ผมหาข้อมูลมานะครับว่าเมืองลาอิชห่างออกไปประมาณ160กิโลเมตร พี่น้องครับสำหรับเราล่ะครับ เราจะมีเหตุผลมากมายที่มุมมองแบบมนุษย์มองว่าเป็นเรื่องที่ดี แล้วก็ไม่เห็นจะมีอะไรผิดเลย พี่น้องครับสำหรับเรื่องนี้สิ่งเดียวที่ผิดและเป็นปัญหาใหญ่ คือการทำตามความต้องการของตัวเองมากกว่าทำตามพระทัยของพระเจ้าครับ พระธรรมสุภาษิตบทที่3ข้อ5ถึง8จากฉบับมาตรธรรมร่วมสมัย จงวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างหมดใจ อย่าพึ่งพาความเข้าใจของตนเอง จงยอมรับพระองค์ในทุกวิธีทางของเจ้า แล้วพระองค์จะทำให้ทางของเจ้าราบเรียบ อย่าคิดว่าตนฉลาด จงยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้า และหลีกหนีจากทางชั่ว เพราะสิ่งนี้จะรักษาร่างกายของเจ้า และหล่อเลี้ยงกระดูกของเจ้า พี่น้องครับเผ่าดานเลือกใช้วิธีการของตัวเอง แทนที่จะพึ่งพาพระเจ้า พี่น้องครับขอพวกเราจะไม่เดินนำหน้าพระเจ้า แต่ให้พระเจ้าเป็นผู้นำชีวิตของเราในทุกทาง เพราะพวกเราเองจะตัดสินใจเรื่องราวต่างๆ ตามสิ่งที่เราเห็นนะครับ การตัดสินใจเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิต คือการเลือกที่จะยำเกรงทำตามพระทัยของพระเจ้า การหันหน้ามาหาและตามพระเจ้าจะช่วยให้เรามีชีวิต จิตใจ ร่างกายที่สดชื่นสมบูรณ์นะครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเรา ผู้นำหน้าเราเสมอ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาช่วยเราที่จะไม่ใช้ความคิดของเราเองในการตัดสินใจ แต่เราจะตัดสินใจตามพระทัยของพระองค์ผ่านสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากพระองค์ ผ่านการทรงนำของพระองค์ ขอทรงโปรดเมตตาร่วมเจ้าค่ะ ที่เราจะไม่เลือกทางสบาย หรือทางง่ายๆที่เราเห็นด้วยเหตุผลของเราเอง แต่เราจะเชื่อฟังพระองค์ ขอทรงโปรดเมตตาที่จะมีกำลังที่จะยำเกรงพระองค์โดยจะเชื่อฟังพระองค์ในทุกประการ ขอทรงโปรดนำร่วมเจ้าค่ะด้วยความเป็นมนุษย์ที่อ่อนแอของเรา เราอยากจะเลือกในสิ่งที่เราอยากจะได้ แต่ขอทรงโปรดเมตตาเรา วันนี้เราเป็นลูกของพระองค์ได้บังเกิดใหม่ในพระองค์ ขอให้เรามีความคิด มีจิตใจและความต้องการที่เหมือนพระองค์ ขอทรงโปรดเมตตาร่วมพระเจ้าค่ะ เราอธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผม วุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ